นี่ เหมือนเห็นไข่ตรงอะค่ะ
เอา ถ้าเบิ่งนำกันครับ ตอนคัดแยกออกเนาะทุกคนเนาะ ครับ ทำการโหยแป้งไว้ก่อนครับผม เอาครับ รอบที่เท่าใดนี่สาวฝน
รอบที่สองจ้ะ
รอบที่สอง เอาครับ รอบแรกครับ
อุ้ย งามอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ ไข่ใหญ่ลงก่อนเลย กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ ปงเบิดป่าเลย เบิ่งหน่อไม้ที่ค้างไว้นะจ๊ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อวบๆ จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับ ทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในวันที่เท่าใดสาวฝน
18 กุมภาพันธ์ 67 จ้า
18 กุมภาพันธ์ 67 ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาแหย่ไข่มดแดงเด้อครับ เว้นไว้สอง
หากินของสูงนะ
แม่นครับ หากินของสูงเว้นไว้ 2 อาทิตย์แล้วครับ ก็เลยสิมาลองมายามเบิ่งครับว่าไข่เพิ่นสิตรงบ่เนาะครับ กะว่าถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิพ้อไข่ตรงบ่ หรือว่าสิโชคหมานส่ำใดครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับผม ไปกันเลยครับ เอาครับ ลองแหย่เบิ่งจักสองสามฮังแล้วเด้อครับ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ถ้ามาเบิ่งนำกันว่าสิมีไข่ตรงบ่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้า นี่ เหมือนเห็นไข่ตรงอะค่ะ
ถ้าเบิ่งนำกันครับ ตอนคัดแยกออกเนาะทุกคนเนาะ ครับ ทำการโหยแป้งไว้ก่อนครับผม เอาครับ หลังจากที่คัดแยกแม่เพิ่นออกแล้ว ก็ได้อยู่ประมาณนี้เด้อครับ เบิ่ง
สวยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ไข่กำลังเริ่มสิ เริ่มใหญ่จ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิพ้อหม่องไข่ใหญ่ล้วนบ่จ้ะ
ครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
ว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับ ไข่เพิ่นสิใหญ่กว่านี้บ่ หรือว่าไข่เพิ่นสิมีไข่น้อยปนไข่ใหญ่ หรือสิมีน้อยเบิดบ่ครับ เพราะว่าจากที่ลองเบิ่งก็ประมาณสองสามฮังครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ มา ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันอีกครับผม เอาครับ รอบแรกครับ
อุ้ย งามอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ ไข่ใหญ่ลงก่อนเลย ได้ หมานแล้วจ้า หมานแล้ว ลุ้นนำกันอีกจ้า
นี่ครับ นี่ก็มาหากินนำถอกนำทางเลยเด้อครับ หาแหย่นำข้างทาง เป็นจั่งใดเฮ้ย คืออยู่บ่ ไข่บ่ใหญ่บ่ นี่ครับ สาวฝนก็ย่างลุยนำทางครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศออกจากสิแดดแน่เด้อครับ แต่ว่ามีลมมาเรื่อยๆ ครับ พอแล้วครับ ฮังอยู่ไกลสาไกลห้อง สาวฝนทำการสอดไม้เข้าไปครับ ไข่บ่มีตรงอยู่บ่เฮ้ย บ่ ต้องรออีกเนาะ เว้นไว้ 2 อาทิตย์ครับ แม่นบ่เฮ้ย
แม่น
2 อาทิตย์ก็ยังบ่อันนี้อยู่เด้อครับผม แหย่มาได้สองสามฮัง บางฮังก็บ่ได้ถ่ายเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
นี่ครับ คาดว่าสิบ่แม่นสิเป็นเดือนหัวจังสิอันนี้ หรือว่ารอฝนอีกรอบ รอฝนอีกรอบครับ ก็ย่างนำทางนี่ครับ สองขอบทางแล้วก็นำไฮ่นานำพี่น้องเฮานี่ครับ บางครั้งก็พ้ออยู่เด้อครับ พี่น้องเฮาหาอยู่หากิน เพิ่นมาตึกแห ในช่วงหน้าแล้งน้ำเริ่มข้นเนาะ เริ่มบกเนาะสาวฝนเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ฮังหลายอยู่เนาะสาวฝนพี่ ทางในเห็นฮังหนึ่งเนาะ พี่เอาอยู่บ่พี่ พี่ไหม เอาไว้เนาะ รอเพิ่นก่อน ครับ นี่บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาครับ แดดค่อนข้างแฮงแน่ครับ เอ้า ตามลุ้นตามเบิ่งเลาะนำกันไปเรื่อยๆ ครับมื้อนี้ ครับ เอาครับ รอบที่เท่าใดนี่สาวฝน
รอบที่สองจ้ะ
รอบที่สอง กะยัง
บ่มีไข่ใหญ่เลย
บ่มีไข่ใหญ่ คือสิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังอีกเนาะบาดนี้
เลาะหาเก็บผักแล้วจ้ะ
เลาะหาเก็บผักเนาะ อันนี้ก็เอาแต่พอก้อยพอเนาะสาวฝนเนาะ
เอาขึ้นมาใหญ่จ้ะ
แม่นครับ ต้องรอเพิ่นอีกเด้อครับผม จะได้ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องชีวิตเห็ดครับ มาให้กำลังใจลูกหลาน มาซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลานครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ บ่ว่าสิเป็นผู้เข้ามารับชมใหม่หรือผู้ที่คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
จะได้ก็เบิ่งลูกหลานคอยเป็นแรงใจให้เด้อครับ พี่ ไข่มดแดง <laughs> โอ้ย เว้นเพิ่นไว้เกือบเดือนครับ 2 อาทิตย์ บัดนี้บ่แม่นสิเดือนหนึ่งอยู่บ่สาวฝน ลองมาเนาะ
เดือนหน้าเด้อจะสิ
เดือนหน้าจะสิได้ลองมาเบิ่งอีกเด้อครับนี่ อ่ะ ถ้าเบิ่งนำกันครับว่าตอนคัดแยกแม่เพิ่นออกแล้วสิสวยงามส่ำใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
เอาครับ หลังจากที่คัดแยกได้สักพักครับ เริ่มได้ที่แล้วบ่สาวฝน
แม่มันออกยากแฮงจ้ะ คือ คือบรรยากาศคือฝนสิมาอีกแล้ว
รอบเท่าใดนี่ครับ
รอบสองจ้ะ
รอบสอง
นี่เอาสองรอบก็พอจ้ะพี่น้อง บ่ตรง
เสียดายเพิ่นเนาะ จงไว้เนาะ
แม่น เคยตรงเลยจ้ะ ต้องใช้รอฝนอีกรอบหนึ่ง
นี่ครับ คันตรงนี่ อุ้ย บ่แม่นสิได้โลอยู่บ่เคยนี่
ได้จ้ะ
ปลากระบอนนี่เนาะ อยู่ข้างนี่ครับ
คลองข้างทางจ้ะ
คลองน้ำข้างทางครับพี่ อุ้ย <laughs> เอาแหมาเบิ่งเด้อเนาะ <laughs> ครับ เป็นพี่น้องเอามาหาอยู่หากินอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาไปคักส่ำใดเนาะ เอาไปพออยู่พอกิน พอได้ป่นได้ต้มนี่แหละครับ หากินธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็มีของได้ พอได้อยู่ได้กินครับ บ่ได้ซื้อหลายเนาะสาวฝนเนาะ พอได้กินเช้ากินแลงครับ เอาครับ
รอบสองเฮาก็ได้หลายนะสังนะ แต่ว่าบ่อยากเอาเพิ่นปานใดจ้ะ เพิ่นยังน้อย
แม่นครับ ไข่น้อยไข่ใหญ่ส่วนมากน้อยหลายเด้อครับนี่
บ่ใหญ่เนาะ
คือว่าได้หลายอยู่ครับนี่ครับ เอ้า ถ้าเบิ่งนำกันอีกครับ ว่าสิพาไปเลาะเก็บผัก อีกหน่อยก็สิพาพี่น้องอวยคืนเมือเด้อครับ ถ้าเบิ่งยอดได้ยอดหมานำกันเนาะ จ้า แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิพาไปเก็บผักอีหยังครับ ขากลับบ้านนี่ เอาครับ มาฮอดแล้วครับ
โอ้ย ฝนตกถือคนเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง ผักติ้วป่ง งามเลย
ใส่แกง ใส่ได้หลายอย่างเด้อครับนี่ ยอดงามๆเลยครับ
ว่าใกล้ๆบ้านสาวฝนบ่ทันปลูกเด้อจ้ะ นี่มีป่าเห็ดจ้ะ ป่าที่เคยมาเก็บเห็ด วัดป่าบ้านสะโมเด้อจ้ะ
ผักติ้ว
เอาไปซุปก็ได้เด้อจ้ะ เอาไปใส่แกงเห็ดก็ได้ อันนี้ว่ามีเห็ดป่ากับเห็ดเพิ่นปลูกจ้ะพี่น้อง เห็ดเฟือง เห็ดนางฟ้า เห็ดขอนขาวก็ได้จ้ะ ใส่ได้เบิด อีกประมาณ 2 อาทิตย์เพิ่นก็ดอกอาจารย์
ต้นใหญ่เติบเด้อครับผม
ถืกฝนจ้ะ โป่งดีแฮง เอาขึ้นมาเบิ่งขึ้น แถวบ้านก็หากินประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งจ้ะ พอได้อยู่ได้กิน บางพื้นที่เพิ่นก็บ่ทันปลงเด้อจ้ะ นี่เพิ่นถืกฝน ฝนตกหนักจ้ะแถบนี้ กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ ปงเบิดป่าเลย อ่อนๆ งามๆ เลยจ้ะ
ส้มบ่นี่
ส้มจ้ะ ส้มแบบจี๊ดเลยแหละ ผักติ้วนี่ก็มีหลากหลายชนิดเด้อจ้ะ บางชนิดก็ขม ถ้าเบิ่งบ่เป็นจ้ะ แต่ตัวที่สาวฝนเก็บนี่กินได้ หมดเลยจ้ะ โอ้ ต้นนี้งาม งามจ้ะ ยามเห็ดออกคนหาเก็บยาก ตอนนี้ใบเพิ่นโลนเบิดจ้ะ เพิ่นป่ง ถืกฝน สาวฝนจะสิพาไปเบิ่งไข่มดแดงอยู่รถเด้อจ้ะ สรุปอยู่รถกันเลยจ้ะ
ผักก็เต็มตาแล้วนี่
ผักนี่สาวฝนก็สิเก็บเอาเต็มตาจ้ะ จ้า สาวฝนมาฮอดบ้านแล้ว เบิ่งหน่อไม้ที่ค้างไว้นะจ้ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อวบๆ จ้ะ แต่เป็นแกงเด้อจ้ะนี่ แม่ลาวเก็บไปแล้วจ้ะรอบหนึ่ง เบิ่งฟังคนอีกจ้ะ ตัวนี้ใส่น้ำหดเอาเด้อจ้ะ อุ้ย งามจ้ะ งาม แกงเมื่อวานนี่แซ่บเลยเด้อจ้ะ แกงใส่ไข่มดแดง เบิ่งจ้ะเพิ่น อวบแฮง นี่เกิดบ่ทันหลายปานใดจ้ะ เพราะว่าเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง แม่เราเก็บแกงเลย อึ๊บ อุ้ย อุ้ย หน่อไม้ก็ได้แกงอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ หน่อบวบ ตักได้สามถ้วยพุ่นจ้ะ ได้แกงใส่ไข่มดแดงอีกจ้ะ แกงแซ่บแกงหวานเด้อจ้ะ หน่อไม้หน้าแล้งเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ใส่น้ำหดเอาจ้ะ เป็นกอของเจ้าของนะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยอดไข่มดแดงกับผักนำช่างกุ้งจ้า
เอาครับ ก็ได้เดินทางมาช่วงท้ายคลิปแล้วครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานเฮาครับ ครับ ไข่มดแดงเฮาก็ได้หลายเติบครับ ส่วนมากก็มีไข่ตรงแหน่ ไข่น้อยแหน่ครับ นี่ก็เป็นผักติ้วก็เต็มตาเลยครับผม
โอ้ย ก็ถืกฝนมันปงใหม่เนาะ
แม่นแล้วครับ
มันเลยจ้ะ เก็บเอากะต่าหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปฝากผู้เฒ่านำจ้ะ ไข่มดแดงเฮาก็มีตรงมีน้อยจ้ะ
ครับ ก็เว้นเพิ่นไว้สักพักครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีก ก็ครับ ก่อนสิอำลาพาจากพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ ผมกับสาวฝนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า